ส้มตำนี่ไปที่ไหนก็ได้นะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้
หนึ่งในแกง
อาหารมื้อเที่ยงที่
แกงโฮะ
โคกหนองนาบ้านนานายเกต
ประธานนี่ก็เคย
นะครับ
เอาไปกินที่โน่น
อาหารที่อร่อยวันนี้มีอะไร
ก็แกงของพ่อศึกษา
ข้าวซอยครับข้าวซอย อืมนี่ข้าวซอย
ดู สมาชิกโคกหนองนาด้วยมาเด้อมากินข้าวเด้อ
ครับข้าวซอย นี่นะครับ ข้าวซอยนะครับ เครื่องปรุงก็ ถ้าต้องการเปรี้ยวนิดๆก็เป็นมะนาวนะครับ มะนาว ไม่ต้องใช้น้ำส้มนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำส้ม ก็บีบเลย
ตอนที่เรียนเรียนรามอะมันจะมีอยู่ใต้หอสมุดอะ
บีบเลย นี่
หอสอง
อืมนะครับข้าวซอย แล้วก็มี นี่คือข้าวซอย
ข้าวซอย
เป็นเส้นเส้นอะไรครับแม่แม่ประพันธ์
เส้นหมี่
เป็นเส้นยัง
เส้นหมี่
เส้นมีดดิ
มีกรอบ
มีกรอบ
มีกรอบเนาะ
จ้ะ
มีเหลือง
ฟ้าเคยทานหรือเปล่า
มีเหลืองมีกรอบ แล้วก็เครื่องปรุงข้าวซอย เป็นหอม
หอม
สมุนไพรทั้งนั้นเลย
หอมใหญ่แล้วก็ผัก
นะหัวหน้าบริษัทครับ
ดอง มะนาวอันนี้เป็นไก่นะ
สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะ
ไก่ไก่
ไก่ นี่ไก่นะครับ ไก่
อืมข้าวซอย
โอ้โห น่าอร่อยมากเลย อ่า เชิญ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 
กินอาหารพวกนี้บ่อยๆจะหนุ่มตลอดไม่ให้แก่
อืม
กินต้องกิน
บอกว่าหนากินบ่ดีเลย
เอามาทางนี้อีกหนึ่ง
จริงๆนะมันมีเครื่องเทศมันมี
หนึ่งถ้วย อ่า ทางนี้อีกหนึ่งถ้วย
องค์ประกอบเยอะเลย
ต้องกินต้องกินอย่างนั้นกินหัวปีนะมันจะ
เครื่องเทศมันเยอะ
เป็นเป็นไงบ้างครับหัวหน้า ข้าวซอย
เครื่องเทศมันเยอะ
รู้สึกว่าเป็นไงบ้าง
ก็อร่อย
อร่อยนะ
คือไม่ได้กินนานแล้ว
โอ้
อืม
นานแล้วเพิ่งจะได้ โอ้
นานแล้วไม่ได้กิน
ชิมรสชาติข้าวซอยนะครับ นี่
ซื้อไปฝากลูกฝากหลาน
ครับโอ
คนญี่ปุ่นคนเกาห้ลีชอบ
นี่นะครับ มีมะนาว
เขาก็ชอบเครื่องเทศ
เป็น ถ้าถ้าการเปรี้ยวจะไม่ใช่น้ำส้ม
ใช่
สายชูอะไรเลยนะครับ เป็นมะนาว
เปรี้ยวเปรี้ยวโดยธรรมชาติ
เปรี้ยวโดยธรรมชาติจากพืชผักผลไม้ก็คือมะนาวนะครับ
มะนาวปลอดสารพิษ
มะนาว
อันนี้ก็หอมแดง
หอมแดง
แก้หวัดแก้คัดจมูก
อืม
นะฮะ
หอมแดง
เนี่ย มะนาวนี่น้ำ
ผักกาดดอง
น้ำก็มีประโยชน์ผิวก็มีประโยชน์นะเนี่ย
เออผิวผิว
ข้าวซอยนี่มันอยู่ทางเหนือเลยแม่นบ่
จะจะทำให้เราผิวดีนะเนี่ย
ภาคเหนือครับทางเหนือต้นตำรับภาคเหนือ
ต้นต้นกำเนิดมาจากทางเหนือเหรอครับ
ต้องโยนเข้าไปเลยไม่ต้องนี่เลยโยนเข้าไป
ภาคเหนือครับภาคเหนือ
อืมอืม
ในนี่เลย
ข้าวซอยข้าวซอย
แล้วมันจะ
ข้าวซอย
มันจะ
นี่นะครับ
ที่อร่อย
ออกมา
ใครจะจะ
อร่อยก็ข้าวข้าวซอยเชียงใหม่เชียงราย
ชิมทานข้าวซอยอร่อยอร่อยมาที่
เดี๋ยวทางบ้านเราบ่ค่อยมีขาย
โน่
คือคือ
โคกหนองนา
คือบ้านเราทำขายแต่ว่าไม่คือ
บ้านนานายเกตนะครับ ตำบล
ทำแต่มันไม่ใช่
หนองไผ่อำเภอ
แต่นี่
แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิทางนี้แหละครับทางนี้เลย
นี่น้ำพริกก็มาจากเชียงราย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือข้าวซอยนะครับ
กินอย่างนี้นะไม่เป็นโรค
ต้นตำรับมาจากทางภาคเหนือ
กินปลาดิบแล้วโอ้โห
อืม
มันเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยเชื้อโรค
ใส่ไปหมดเลย
ก็ต้องเป็นกะทิสด
เครื่องปรุง นี่คราวนี้ต้องชิมดู
ใช้ไม่ได้
น้ำ
เราตำไปแค่เจ็ดสิบชุด เหมือนลาบเป็ดบัวเขาเกลือเหมือนแล้ว
นี่ เนื้อไก่เปื่อย
มีแต่คนโทรมา
เปื่อยอยู่เลย
ก็สั่งฉันไป
อืม อร่อย น้ำซุปก็อร่อยนะครับ
ว่าไปดู
นี่คือ ข้าวซอยจาก เป็นร้านอาหารนะครับน้องนาร้านอาหาร แล้วก็เป็นทำโคกหนองนาด้วย
ดูแลในโคก
ทำนาทำกิจกรรมครบวงจรเลยนะครับ บ้านนาโคกหนองนาบ้านนานายเกต ตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ
ก็คืออย่างเงี้ย
เชิญมาแวะนะครับผมขอบคุณครับ
เวลาเขามากินข้าวเลยนะ